สวัสดีครับพบกับผมกับเกมเมอร์ กับเกมโมทีวีนะครับเราวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ซี เค Action นะ ก็ จะเป็นเออเราจะเล่นเป็นเอ่อ อะไรนะ เขาเรียกว่าเออ เออเป็น part เป็น part ไปนะ นะครับโอเค จะเล่นเป็น part นะแต่จะไม่แน่ใจนะเขาจะเล่นถึง part ไหน ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะไม่ไม่เก็บเลเวล ทุยนะครับ เอ่อเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบนเน็ตช้าจังเลย แล้วผมใช้ Wi-Fi อยู่นะก็ต้องขออภัยในความช้าและความกากของมันด้วยนะ โอเค กดกระตุก จัง ในเพจห้าสิบเมตรเรียบร้อย ไม่ต้องบอก รู้โอเคนะ ก็ อย่างแรกที่เราไปทำนี่ก็คือนี้ ได้รอยได้รอยได้รอย ไฟฟ้าคืออะไร ไม่เคยไม่เคยได้ นะครับต่อมาสังคมไม่เอา อัปเกรดโอ้ผมมีปืนถาวรมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะ มีหกชนิด เดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์ของผมนี่ อาวุธทั้งหมดอันนี้เหลืออันนี้มันเป็นแบบ ยังไงอ่ะ เขาเรียกว่าเออ แบบไม่ถาวรนะเป็นแค่วันนะ ผมจะใช้ปืนนี้ไปก่อน โอเคเราจะมาเริ่มต่อสู้ด่วน เราไม่เอา กอล์ฟซูเตอร์กอล์ฟกอล์ฟซูเตอร์ โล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  โลโล โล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 โอ้ยเปลี่ยนห้อง สักครู่ใจร้อนนะใจร้อนวัยรุ่นใจร้อนโอ้ แม่งเปลี่ยนห้องแป๊บ <coughs> ขออภัยกับเสียงแหบนะฮะ What What the fuck Fucking dead. Oh my god. ในสังคมมี ออฟไลน์ออนไลน์ไม่มี ออฟไลน์เหมือนเดิม ทำไม เออต้องอย่างนี้ดิ โอเค เอาเอาโอเค let's go โอ้ยเจ็บคอ เอออึบจะโอเค ถ้าอ่านขัดเป็นฉันต่อแล้ว ไอ้เสียใช้เน็ตแม่งเลย เสือกนะ What What the fuck เน็ตหลุด เสียคู่นะ สักครู่นะเน็ตหลุดเฮ้ย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะเดี๋ยวผมไป หาวิธีดูกันนะบ๊ายบายจะบ๊ายบายทำไมเนี่ย โอเคครับ กลับมาแล้ว ก็เมื่อกี้ได้ออกเข้าใหม่ฮะโอเคเราจะมาเล่นต่อนะ ก็ก็หวังว่าจะไม่เป็นแบบไม่ดีอ่ะ โอ้โห What the freak เปิดรางวัลเถอะ แมว ทำไมซูมดันก็ไม่ซูมแล้วนะ ตอนนี้ เป็นดันนี้ โอ้ my goodness yeah Go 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 อืมก็เสียงจังอันนี้จะเป็นแบบ super god นะฮะก็ ยิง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  เพื่อ โดนยิง headshot เลย นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วแหละ ก็นานมาเกือบเป็นปีแล้ว โหลดมาก็เปิดมาจี้นะกะว่าจะลบแล้วแต่ลืม มันก็หนุกอยู่นะโอ้ย ทีมพวกมันมีจะยศนายพลกันนะ โอ้ผมตายมากี่รอบมาเนี่ย ผมตายมาสามรอบ ยังไม่ได้ฆ่าเลยสักตัว เราต้องขึ้นมาตรงนี้ละ เดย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  เป็นมีคนไทยด้วย ไหนเว้ น่าจะอยู่ทีมเราเนาะโอ้ย อุ้ยไอ้ วิววิววิว ผมจะ ผมจะเอ้ยเดี๋ยว มาอยู่ดีๆได้ปืนใหม่ ถ้าเกิดฆ่าแล้วปืนมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ชึบชึบชึบ เฮ้ยเดี๋ยวนั้น ยิงยิงยิง What the fuck Holy shit มันอยู่ข้างบนนะ ไปทำอะไรอยู่บนนั้นวะ อ๋ออันนี้ มันสุ่มปืนกลสั้นนะ กูจะเปลี่ยนแม็กทำไมเนี่ย อยู่นั่นอยู่นั่นมันอยู่นั่นบ้าบ้าบ้าเออมันรู้แล้วเอื้อ ไปรู้ฐานมันเลย อย่างนี้ง่ายสุด ตายยัง ต้อง ไม่ตาย ไม่ตาย ก็เลี้ยงไม่โตแล้วล่ะ เร็วๆเร็วๆไม่ต้องออกมาแน่นอน นั่นไง อืม double kill โอ๊ยโอ๊ย อย่ายิงกู Holy shit help me please แล้วกูจะเข้าไปหามันแล้ว What What the fuck อืม สังหารได้แค่สองตัว กูนี่ตายเป็นพันๆรอบ แต่กูก็ไม่ได้ฆ่าด้วย ใครไม่รู้ฆ่าเฮ้ยมันอยู่นั่น เอ้าตายแล้ว กูจะรีบตายไปไหนวะ เรียบร้อยสังหารดีนี้นี่ โอ้ยมันเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่นั่น double kill กูเขาคิว เก่งในเขาวิน ยิงมันสังหารได้แล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้ สังหารติดๆแล้วตอนนี้ ตายสองเอ้ยเดี๋ยวนะ ตายแปดฆ่าได้เจ็ด ตายเยอะไม่ใช่เล่น ตายเก้าฆ่าได้เจ็ด ตายเก้าฆ่าเจ็ด เล็งเล็งเล็งยิงยิงยิง กระโดดดองดองอุ้ยเดี๋ยว โอ๊ยแหลก headshot
ร้อยเก้าเก้านะไม่แพง
What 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 โอ้
บอกให้เอาแบบนี้ไม่เอา
โอ้ What the fuck โอ้ มาได้เอเคลองหมดแล้วดีมากเพื่อน อืม ลูกสองฟ้า ไม่กินหนูเล่นเกมอยู่หนูคัดเกมอยู่ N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  A N อ่าได้ปืนบาซูก้า เปียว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  เละ headshot ไม่ headshot นี่หว่า หมุนหมุนหมุน ยิงยิงตับตับตับ ยิง โอ้โอ้โอ้ เออ เอาทำไมค้าง วิดโอเค ใส่เมื่อกี้แหลก เกิน พอแคทไปด้วยแล้วก็อันนั้นนะ ก็เล่นไปด้วยก็เลยแหลกเล็กน้อยต้องขอไปเห็นโอ้โห คงจะไม่แหลกเล็กน้อยแล้วล่ะครับ คงมหาศาลโคตรแหลก เอ้ยสะอึก What the fuck ใช้บาเลตเหรอ อืมฮึอืมฮึ ถ้าจบอันนี้แล้วก็จะเลิกแคท ไม่ใช่เลิกแคทแบบเลิกแคทตลอดชีวิตนะ มาถึง เลิกแคทอันนี้นะ ใครส่งชีตอะไรมาอย่างนั้น แมวปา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 อุชีต เฮ้ยเวสโว เย้เด็กคนอย่างนี้ไม่อยากฆ่าตัวไหนเลย เธอมันคือความจำเป็น วู้แอบเนียนมากเพื่อนโอ้ได้ปืนอีกแล้ว มึงมายืนเชื่อเลย อุ้ยกัปตันลิง โอ้ my god แกปตันลิงเป็นปืนที่ใช้ยากนะฮะ เฮ้ยเมื่อกี้เจอมันอยู่ อืมเรียบร้อยโอ้ได้แกปตันลิง แม็กไม่ได้ มันก็มีแค่ร้อยยี่สิบสองนัด เอ้ยร้อยสองนัด เฮ้ยทีมเราต้องชนะห้าสิบสี่แล้ว มันแค่สี่สิบเจ็ด เมื่อกี้จะบอกสี่สิบหก เสือกเลื่อนมันเป็นสี่สิบเจ็ด อืมเรียบร้อยดิสไน เฮ้ยอันนี้ปืนดีปืนดีต้องใช้ ใช้ให้เป็นครับเดี๋ยวขึ้นฐานกัน ต้องใช้ให้เป็นใช้ให้เป็นปืนนี้โอ้แล้วกูจะยิงแล้วทำไมเนี่ย เออ แม็ก ถือมีดแม่งเลย เฮ้ยอยู่นะ ยิงแม่งไม่โดนโอ้ยโอ้ยเจ๊ อุ้ยหัวหายเลย ใช้บาเลตไม่เป็นครับ ขออภัยในความกากเกียนด้วย What the freak ปังยิงก็ไม่โดนโอ้ฉลาดเลยกู ปืนมันมีนัดเดียว ชาที่ไหนล่ะ มันมีคนทำไม โอ้สไนสีเขียวอีก มันจะหนักไปมากกว่านี้ อยู่ข้างบน เอาไปแล้ว โอ้ชิตโอ้ชิตเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน เฮ้ย หกสิบสี่แล้ว นิดเดียวเพื่อนโอ้ยชิตตกใจหมด Holy shit โอเค ไปต่อ โหมันโหดปืนแต่ละปืนมัน ปากเอชอุ้ย ได้บาเลตสีชมพูปิงเปียววิ่งวับ มันจะแบลไปไหนวะเนี่ย โอ้ ดึง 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 อืม มีหัวใจด้วย headshot ปะเนี่ย กูจะตายแล้ว ปัง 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 double kill เอ๊ะ ยิงไม่ทัน love อะไรไม่รู้ double kill ปึ๊บ ปึ๊บ ผมนี่เงอะเลย ตายห่าเลย เสียงนี่เปลี่ยนจริงๆ อะไร สักครู่นะครับ โอเคครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ต้องใช้งาน นอนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ